โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Shaolin Soccer นะครับ มารอบนี้มีเข้ามาที่ หนึ่งหมื่น นะครับ bet แรกนี้ผมจะประเดิมไปที่ bet ร้อยก่อนเลยกัน แต่ว่ารอบนี้ผมขอใส่ auto ไปเลยสัก ห้าสิบ รอบนะทุกผู้ชม มาลองดูซิว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ โอ้โห เปิด auto รอบแรกจัดไปครับทุกผู้ชมขอเลือกหมุนฟรีแปดรอบเลยกันนะครับ มา ลงไวขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะครับ พูดถึงเกมนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะ วันนี้ก็ขอไว้เข้ามาจัดหน่อยละกันนะครับท่านผู้ชม ประเดิมเป็นเกมที่สี่เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ค่าย พี จี นะฮะท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็แวะเข้าไปเล่นเกมค่าย พี พี มา ก็แวะเข้าไปเล่นเกม The Hand of Midas นะครับ แตกดีมากท่านผู้ชมได้ลุ้นเข้าฟรีรัวๆไปเลยนะครับ แตกแสนนี่ผมรีบเพ่นเลยนะครับ มา ดูซิว่าหลวงพี่ล้น โอ้โหท่านผู้ชมรอบนี้ได้มาที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ มา ที่มันจ่ายดีอยู่นะท่านผู้ชม จ่ายดีอยู่นะ โอ้โห แต่ละดอก <laughs> ถ้ารู้ว่าจะแตกขนาดนี้นะท่านผู้ชม เลือกตัวแพงไปเลยนะครับ ปกติเกมนี้ถ้ามีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีทีไรนี่ผมไม่ค่อยเลือกตัวแพงเท่าไหร่นะ เพราะว่ารอบหมุนฟรีมันน้อยไปนะฮะท่านผู้ชมถ้าไม่แตกก็คือจบเลยนะครับ มา รอบนี้รวมยอดเลยนะฮะท่านผู้ชมหมุนฟรีแปดรอบนะครับ ก็ได้มาที่เท่าไหร่วะ <laughs> ได้มาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ auto เหลือที่ สี่สิบสี่ รอบครับท่านผู้ชม ใช้ auto แค่ไม่กี่รอบเองนะครับ ได้ลุ้นเข้าฟรีไวมากนะครับ วันนี้หลวงพี่ล้น น่าจะได้ออกงานอยู่นะท่านผู้ชม น่าจะได้แจ้งเกิดอยู่นะผมว่า <laughs> มาตอนนี้ก็กำไรได้มาประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน เอา auto ให้หมดเลยไหมท่านผู้ชม มาตอนนี้ auto ก็เหลือแค่ไม่กี่รอบเองนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ ยู ที่ ไนน์ Win นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับ ถ้าชอบเกมนี้คลิปนี้นะครับ โอ้โห เฮ้ยเริ่มเงียบแล้วว่ะท่านผู้ชม พอเลยดีไหม <laughs> ไม่ได้ขอไปต่ออีกสักหน่อยนะกัน ตอนนี้มีเศษประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ โอ้โห เชี่ย scatter ท่านผู้ชม เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าฟรีได้ยากมากนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่านะ <laughs> มาท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเล่น bet ห้าร้อยแล้วกัน ไปจัดไปแม่งเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีเชี่ยโดนตัวแพงว่ะท่านผู้ชม อื้อหือ ดอกนี้ซัดเข้าไปครับท่านผู้ชม ได้มาที่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ยังไงดีท่านผู้ชม พอเลยดีไหม หรือว่าจะไปต่อดี <laughs> โอเค ไม่ลังเลแล้วกันท่านผู้ชม ผมว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับ โอ้โห เล่นแป๊บเดียวกำไรได้มาที่ หมื่นเก้าพัน นะครับ ใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ